ถือเป็น นี่ รูปแบบใหม่นะครับ Max Camp ของที่ พี ที เนาะ ผมกำลังเดินทางกลับกรุงเทพแต่นี่มันหกโมงกว่าแล้ว นะตอนนี้อยู่ที่ปากช่อง เอ่อวันนี้ก็ลุยมาทั้งวันแล้ว ก็ลองจะลองใช้บริการ มานอนที่ Max Camp หน่อยถ้าเป็นสมาชิกบัตรก็ใช้ได้เลยครับ โอ้โหเป็นรูปแบบใหม่ของการมานอน ปั๊มน้ำมัน การเดินทาง ไม่เร็ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีอะไรให้บ้างนะ ในใน Max Camp เนี่ยฮะมาสองคน ลุงสองคนมาจอดอยู่นี่แล้วก็มีที่นอน อ่ะอย่างนุ่มๆก็นุ่มกว่าเต็นท์เราแหละ นะแล้วก็มีปลั๊ก มีทีวี มีเครื่องซักผ้าให้บริการฟรีนะ เครื่องอบผ้าก็มีด้วย แต่เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันต้องใช้ เอ่อใช้การ์ด ถ้าปกติแล้วไม่ต้องใช้ก็นอนได้เลยเสียบปลั๊กได้เลยฮะเนี่ยปลั๊กเต็มเลย เนี่ย เสียบ เขาบอกใช้ได้เลยมีทีวีด้วยแต่ไม่รู้เปิดยังไง เอา คืนนี้นอนนี่ นะ คืนนี้ มิติใหม่นอนที่ พี ที Max Camp เนี่ยครับ เป็นรูปแบบการเดินทางอีกแบบหนึ่งนะฮะสบันถะง่ายๆ พี ที Max Camp นะครับ ถ้าเพลียๆมากก็นอนนี่เลย ปลอดภัยดีครับไม่ต้องเดินทางกลับ ชีวิต ชีวิตชายยศชายใหญ่ฮะ มาตกระกำลำบากมามานอนปั๊มน้ำมัน ยังมีความสุข เป็นอีกวิถีนึงพี่นะเราไม่ได้ลองก็ต้องลองหลายๆอย่างนะผมว่าชีวิตอะไปเลยครับเวลามัน <laughs> ชายยศนอนสบายเดี๋ยวผมอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วมานอนเตรียมที่นอนแล้วครับ วันนี้ก็คงจะเพลียหลับอ่ะ